วิตได้ทำหน้าที่รับรู้ชีวิตได้ กระเพื่อมเป็นอาการ แสดงถึงความมีชีวิตแห่งธาตุถ้าชีวิต ไม่แสดง อาการไม่แสดง status พวกเราจะไม่สามารถรับรู้ ถึงสิ่งใดๆได้เลย เปรียบเสมือน ชีวิต ที่มีอยู่แต่หลับขณะที่พวกเรานอนหลับลึก ขณะนั้นแหละชีวิตก็ยังมีอยู่ แต่เป็นชีวิตที่ปราศจากการแสดง status ชีวิตที่ปราศจากการแสดง status แสดงสถานะแห่งชีวิต ย่อมไม่เกิดการเรียนรู้ ย่อมไม่เกิดองค์ความรู้ใดๆเมื่อไม่เกิด status องค์ความรู้ใดๆแล้ว ชีวิต ก็ยังขาดองค์ปัญญา พวกเรา โชคดีแล้วที่ ธาตุชีวิตของพวกเรา เขามีการเรียนรู้ ถ้าธาตุชีวิต ไม่มีการเรียนรู้ ไม่แสดง status แห่งชีวิต ชีวิตก็ จะสักแต่ว่าทันทีเลย จิตก็สักแต่ว่าจิตธาตุต้นกำเนิดก็สักแต่ว่าธาตุต้นกำเนิด หาคุณหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ธรรมชาติแห่งธาตุชีวิตหรือจิตพวกเรานี้ เป็นความรู้ที่พวกเราแค่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เป็นความรู้ที่พวกเรามีกันอยู่แล้ว แต่พวกเรากลับไม่รู้เลย ไม่เคยมีใครมาชี้มา บอกมาสอน เมื่อไม่มีใครมาชี้มาบอกมาสอน พวกเราก็กลายเป็นชีวิต ที่ ปราศจากความรู้แจ้ง คือไม่รู้จักชีวิต เป็นชีวิตที่ไม่รู้จักชีวิตเป็นจิตที่ไม่รู้จักจิต เป็นธาตุที่ไม่รู้จักธาตุ เป็นธรรมที่ไม่รู้จักธรรม น่าสลดสังเวช เหมือนกับว่ามีนิพพานแต่ไม่มีผู้รู้จักนิพพาน และไม่มี สิ่งใดๆจะมาทำให้ได้รู้แจ้งในความจริงนี้ได้เลย จิตหรือธาตุชีวิตเราเขาแสดง status แห่งความมีชีวิตนั่นแหละถูกต้องแล้ว เขาเป็นคุณลักษณะของธาตุที่เขาแสดง status เช่นนี้ เขาต้องอาศัยนาม เขาต้องอาศัยรูปเพื่อแสดง status แห่งชีวิต มันถูกต้องแล้ว มันบริบูรณ์แล้ว ขอแต่เพียงให้การแสดง status นี้ มันได้ทวนกระแสมาเรียนรู้ตัวเอง พวกเราไม่ควรไปเรียนรู้อะไรข้างนอกเกินไป ควรจะเรียนรู้ธรรมชาติแท้ตัวเอง จนแจ้งแทงตลอดก่อน เมื่อพวกเรารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมชาติแท้ตัวเองนะ เราจะเรียนรู้อะไรอะไรก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปและนาม ซึ่งเป็นอุปกรณ์เครื่องมือในการเรียนรู้ ซึ่งเป็นความรู้ด้วย ซึ่งเป็นแหล่งความรู้ด้วยเนี่ย จะเรียนรู้อะไรก็ได้ จะเป็นอะไรก็ได้ จะอะไรก็ได้ ขออย่างเดียว ขอให้รู้ว่า ธรรมชาติแห่งชีวิตหรือจิตพวกเรานี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความรู้ใดๆ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ status แห่งสถานะแห่งชีวิตใดๆ ทุกอย่างเป็นเพียง status เพื่อบ่งบอกสถานะถึงชีวิตอันเป็นธาตุต้นกำเนิด เราคือชีวิต เราคือธาตุชีวิต เราคือจิต เราคือธาตุแห่งธรรมเป็นต้นกำเนิด เป็นต้นธาตุ ถ้าเรียกว่าธาตุชีวิต ซึ่งจะต้องอาศัย status มาบ่งบอกถึงชีวิต status ทั้งหลายมันจะเป็นยังไง มันทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้ว มันทำหน้าที่แสดงถึงชีวิต มันถูกต้องแล้ว แต่อย่าไปถือครอง status ทั้งหลายที่มันแสดง แสดง status การรับรู้ มันก็เป็น status ของชีวิต แสดง status แห่งความคิด มโนภาพ ก็คือเสียงนี่แหละที่กำลังสื่อสารอยู่เนี่ย มันก็ถูกต้องแล้วเป็น status แห่งชีวิต แสดงอารมณ์สุขทุกข์สงบวุ่นวาย มันเป็นเพียง status แห่งธาตุชีวิต มันเป็นของมันอยู่แบบนี้ มันเป็นเพียงอาการ เป็นเพียง status ไร้เจ้าของ การที่เขาแสดงความทรงจำ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง อันเป็นอาการ มันถูกต้องแล้วที่เขาแสดง status แห่งธาตุชีวิต รวมความก็คือความรู้ทั้งหลาย หรือแม้แต่อาการที่รู้ ทุกอย่างมันเป็นเพียง status แห่งธาตุชีวิตที่เขาแสดงอาการ เหมือนกับธรรมชาติที่มีบางอย่างมากระทบที่ผิวน้ำ มันย่อมแสดง status คือระลอกคลื่น มันเป็นเพียง status มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ผู้ใดเข้าใจธรรมะนี้ ผู้นั้นจะบรรลุธรรมไม่เกิดในตอนนี้ เราจะรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลายทั้งปวง เราจะรู้จักธรรมธาตุอันเป็นธาตุต้นกำเนิด เราจะรู้จักธาตุชีวิต เราจะได้รู้ว่าเรานั่นแหละคือธาตุชีวิต และเราจะได้รู้ว่าความเป็นเราที่พูดคุยกันอยู่นี้ มันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง มันเป็นเพียง status ที่บ่งบอกถึงความรู้แจ้ง แล้วมันก็จบไป มันไม่ได้มีใครเป็นผู้ไปรู้แจ้ง และมันไม่ได้มีความรู้แจ้ง ที่มันพอที่จะถือครองได้ มันเป็นเพียง status พวกเราอย่าหลงใน status แห่งธาตุชีวิตนะ มันเป็นของมันอยู่แบบนี้แหละ status แห่งธาตุชีวิต เรื่องง่ายๆ ไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องคิด ไม่ต้องจำ เข้าใจแล้ว ก็พอแล้ว ความเข้าใจเป็น status แห่งธาตุชีวิต เข้าใจไหม <laughs> เพื่อสลายความไม่รู้ เพื่อจะได้รู้จักธาตุชีวิตที่ไม่ต้องการ status แสดง status สถานะแห่งธาตุชีวิต เพื่อให้ได้รู้แจ้งในธาตุชีวิตที่ไม่ต้องการ status เข้าใจไหม โลกใบนี้มันหมุน มันแสดง status การหมุน แต่การหมุนไม่ใช่โลก แต่การหมุนเป็นเพียง status ของโลก แสดงสถานะเฉยๆ การเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศทั้งหลาย มันก็เป็นเพียงสถานะ status ของโลก แต่โลกไม่ใช่ความเปลี่ยนแปลงแห่งชั้นบรรยากาศนั้น ตรงนี้เข้าใจไหม จิตหรือธาตุชีวิต ที่ไม่ได้มีรูปร่าง เขาก็ทำหน้าที่แสดง status เพื่อให้ได้รู้ว่าเราคือชีวิตนะ อย่าหลงใน status ที่แสดงนะ เพราะ status ที่แสดงอยู่นี้ มันไม่ใช่ธาตุชีวิต พวกเราตอนนี้กำลังหลงไหลใน status ผู้ที่เข้าใจธรรมะนี้ ผู้ที่น้อมตามกระแสธรรมนี้ ย่อมรู้แจ้งต่อธรรมธาตุของตน ย่อมหมดสิ้นสงสัย ย่อมเป็นผู้ที่ไม่หลงใน status สถานะแห่งธาตุชีวิต จึงใช้ status แห่งธาตุชีวิตได้อย่างเต็มที่ พอใช้ยังไงก็ไม่หลง ส่วนผู้ที่หลงใน status ธาตุชีวิตนี้ ย่อมระมัดระวัง ย่อมกอดรัดบ้าง ย่อมถือครองบ้าง ย่อมพยายามที่จะไม่เป็น status แห่งธาตุชีวิต ทั้งหมดนี้เป็นความเหนื่อยเปล่า เป็นความหลงเปล่า เป็น status แห่งธาตุชีวิตที่ปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่การปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านี้ เป็นแต่เพียง status สถานะของธาตุชีวิตของจิต เมื่อพวกเรา ได้ฟังธรรมะนี้ ย่อมหน่าย ย่อมคลายออก จาก status สถานะของธาตุชีวิตนี้ ย่อมไม่หลงยึดความคิดนึก ที่กำลังปรุงแต่งพูดอยู่นี้ ย่อมเห็นเป็นเพียงของไร้ค่า ย่อมไม่หลงยึดถือครองหรือผลักไส อารมณ์ใดๆความจำใดๆหรืออาการรู้นี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นอะไรได้ มันก็เป็นแต่เพียง status ของธาตุชีวิต มันเป็นของมันอยู่แบบนี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา อย่าลืมเราคือ ธาตุชีวิต เป็นธรรมธาตุ เป็นต้นธาตุ เมื่อพวกเราเข้าใจอย่างนี้ เราจะรู้ว่า โลกใบนี้มันว่างเปล่า ทั้งหมดเป็นเพียง status ที่ธาตุชีวิตนี้ เขาได้แผ่ status ก็แค่นั้น ธาตุชีวิตนี้ได้แผ่ สถานะ อาการมากมาย เป็นแต่เพียงอาการกิริยาหรือ status แห่งธาตุชีวิตก็แค่นั้น เขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้เสียงเนี้ย มโนภาพนึกอารมณ์สุขทุกข์สงบวุ่นวายเขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้ status สถานะนี้ ความจำอาการรู้ เขาก็เป็นของเขาอยู่แบบนี้เนี่ยรู้อยู่เนี่ย รับรู้ถึงเสียงอยู่เนี่ยเข้าใจ เขาก็เป็นของเขาอยู่แบบนี้ status สถานะ เหล่านี้เขาเป็นเช่นนี้